สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ผม วิชาญช่วยชูใจนะครับวันนี้ขออนุญาต เข้ามา ทำหน้าที่แทน อาจารย์สุเมธสุวรรณพรหมแบบ เดียวๆนะครับอาจารย์สุเมธ ติดภารกิจอยู่ที่สมาคมชาวปักใต้นะครับ วันนี้ ที่สมาคมชาวปักใต้เนี่ยมีการรดน้ำ ขอพร จากผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส นะครับที่ อยู่ใน สมาคมชาวปักใต้นะครับแล้วก็เป็นงานใหญ่ เป็นกิจกรรมที่ จัดต่อเนื่อง กันมาทุกปี นะครับผู้อาวุโส ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ทำกิจกรรมร่วมกันมา ในสมาคมชาวปากใต้นะครับก็จะมาให้ น้องๆนะครับสมาชิกสมาคม ครอบครัวของสมาชิกสมาคมชาวปากใต้ ที่มาร่วมทำกิจกรรมกันเนี่ยนะครับได้ รดน้ำ ขอพร นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้อาวุโส จากพี่ผู้มีประสบการณ์นะครับที่ ทำงานในสมาคมชาวปากใต้มาก่อนนะครับก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับเป็น วิถีประเพณี เป็น วัฒนธรรมนะครับเรื่องของ ความกตัญญู รู้คุณ เรื่องของการ เคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเรื่องของการ รัก เคารพ ในมิตรสหายนะครับเรื่องนี้เนี่ยคนใต้ ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ รักพวกรักเพื่อนรักพ้อง รักพี่น้อง นะครับรัก ญาติสนิทมิตรสหาย คนใต้ย้ำนะครับเรื่องของการรักกลุ่มการรักพวก การรักเพื่อนนะครับ กิจกรรมสงกรานต์ไทยปีใหม่ไทยนะครับก็ปีละครั้งให้ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังครับ ตรงกับวันอาทิตย์ ผมจะนำคณะไปตามรอยหลวงปู่ทวด ไป ตามรอยตามตำนานหลวงปู่ทวด ในประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็เป็น ดินแดนของประเทศไทยนี่แหละนะครับ มาเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ห้า มีการ แบ่งเขตประเทศกันใหม่ แบ่งปันดินแดนกันไป นะครับ หลายพื้นที่ของประเทศไทย ตกไปเป็นของประเทศมาเลเซีย นะครับในเมืองไซบุรีนะครับในเมืองโน่นแหละครับไปถึง ปีนังนะครับ ก็คนไทยที่อยู่ใน เมืองเหล่านั้นในอดีตเนี่ยก็ตกเป็นคนมาเลเซียไปโดยปริยายนะครับแต่ว่า เลือดเนื้อเชื้อสาย นะครับสายเลือด ก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะครับ เชื้อชาติยังเป็นเชื้อชาติสยาม ได้สัญชาติมาเลเซียแต่ว่าเชื้อชาติ สายเลือด นะครับก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะครับ ตำนานหลวงพ่อทวดตำนานหลวงปู่ทวดในประเทศมาเลเซียนี้เนี่ย เล่าขานกันมายาวนานนะครับแล้วก็ คนไทยเชื่อมั่น เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ ผมไปครั้งแรกเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับผมไปสำรวจก่อน ผมไปสำรวจผมไปทำเส้นทางเนี่ยผมเข้าไปก่อน แล้วก็พาคณะคนไทยจากจังหวัดสงขลาเข้าไปเที่ยว หกสิบคนเมื่อวันที่หกเมษายน ที่มรณภาพของหลวงปู่ทวดนะครับที่ ริมแม่น้ำเประในรัฐเประเนี่ยนะครับจุดนั้นเมื่อเราไปถึงเนี่ยน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ เราไปถึงสักประมาณบ่ายสอง วิหารสถูปสถูปของหลวงปู่ทวดเนี่ยตั้งอยู่ริมคลองซึ่งเป็นคลองขนาดใหญ่ แล้วก็สถูปเนี่ยก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ ชุมชนมุสลิม อยู่กลางชุมชนมุสลิม แต่ว่าได้รับการดูแลอย่างดีนะครับจากรัฐบาลของมาเลเซียด้วยจากกลุ่มคนไทยในมาเลเซียด้วยนะครับสถูปได้รับการดูแลสวยงามสะอาดนะครับ บนพื้นที่ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย เ เมื่อเราไปถึงเนี่ยมืดฟ้าฝนเนี่ยครึ้ม ด้าน ริมคลองเนี่ย ฟ้ามืดนะครับฟ้าร้องลั่นแปรปราบแปรปราบ แต่ว่าฝั่งฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยโดยมีสถูปของหลวงปู่ทวด กั้นอยู่ตรงกลางเนี่ย นะครับด้านฝั่งแผ่นดิน ที่คณะนักท่องเที่ยวของพวกเรายืนอยู่เนี่ยฟ้าสว่างใส นะครับไม่มีฝนตกไม่มีอะไร เราก็ยกมือไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดบอกว่า ขออย่าให้ฝนตก ให้เราได้ทำพิธีกราบไหว้ ขอพร จากหลวงปู่ทวด จากพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้เสร็จภารกิจก่อนแล้วฝนก็ตกนะครับ ผมก็อธิษฐานนะครับผมก็บอกว่า ผมเห็นริมคลอง ไม่มีราวกั้น นะครับตรงจะถูปของหลวงปู่ทวดเนี่ย ด้านที่ติดกับริมคลองเนี่ยไม่มีรั้วขั้น นะครับมันก็อันตรายเวลาคนไปเดินเวลาคนไปยืนหรือว่าเด็กๆไปยืนเนี่ยผมก็อธิษฐานจิตนะครับผมว่าขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภนะครับให้ผม เอ่อถ้าผมได้โชคได้ลาภเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำราวกั้น ริมคลองนะครับให้กับสถูปของหลวงปู่นะครับเพื่อ ป้องกันคนตกลงไปนะครับผมอธิษฐานเสร็จ พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกคนกราบไหว้อธิษฐานขอพรกันเสร็จเราเดินมาขึ้นรถ เราไปรถตู้กันหกคัน พอเดินมาขึ้นรถหมดทุกคนนะครับปิดประตูรถ ล้อหมุนออกเดินทาง ฝนตกลงมาแบบ ถล่มทลายตกลงมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยครับท่านผู้ฟังครับซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับทุกคนเนี่ย ทางเชื่อว่า เป็น บารมีนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับที่ช่วย ปกปักนะครับให้ ลูกหลานเนี่ยได้กราบไหว้ได้บูชาจนเต็มภารกิจฝนจึงจะตกลงมานะครับ กลับมาถึง ประเทศไทย กลับมาจากตามรอยหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ย โชคดี ได้พระหลวงปู่ทวด เป็นพระเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ด มาหนึ่งองค์ สองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยเป็น พิมพ์กรรมการเป็นพิมพ์ใหญ่เอ แล้วก็เป็นพระ ที่ไม่ได้ผ่านการใช้ นะครับ คราบว่านไขว่าน สภาพของพระเนี่ยยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยสวยงามนะครับเก่าเก็บ แล้วก็ได้อีกองค์หนึ่งเนี่ย เป็น เนื้อว่าน อาจารย์นอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเป็น หน้าพินัยกรรมนะครับเป็นพิมพ์หน้าพินัยกรรมเป็นพิมพ์ใหญ่ของอาจารย์นอง ซึ่ง เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากท่านผู้ฟังครับ ผมเสาะหามาทั้งชีวิต นะครับไม่เคยได้เลย นะครับ เอ่อ เฉพาะ ของเนื้อว่านอาจารย์นองเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผม ปล่อยให้เช่าออกไปเนี่ย ผมก็ได้เงินมาเพียงพอที่จะไปทำราวกั้นสะพานแล้วนะครับถ้าขายเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับสองสามหมื่นเนี่ยน่าจะได้แล้วถ้าปล่อยให้เช่าเนี่ยของอาจารย์นองนะครับก็จะมีเงินเนี่ยไปทำรั้ว กั้นราวสะพานได้แล้วนะครับผมก็ยังเหลือ เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะครับอยู่อีกหนึ่งองค์เนี่ยนะครับก็เพียงพอแล้วที่จะติดตัวไว้บูชาซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับผมเลยครับท่านผู้ฟังครับ เสาะหามาทั้งชีวิตนะครับไม่เคยได้ นะครับแต่พอกลับมาจากไปกราบสถูป ที่มรณภาพหลวงปู่ทวด ไปตามรอยหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบเหลือเชื่อนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นของแท้ด้วยนะครับเป็นของจริงด้วยนะครับซึ่งนี่คือ เรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อ วันศุกร์วันพฤหัสนะครับ มี ท่าน ท่านหนึ่งเป็นนักธุรกิจอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับท่าน เป็นนักธุรกิจคนสำคัญละครับผมคิดว่า เป็น ผู้ที่ ผลิตหมูนุ่มขายหมูนุ่มนะครับที่เราเห็น หมูนุ่ม คนนี้คือเป็นเจ้าของสูตร เป็นผู้ผลิตนะครับ ท่านติดต่อมา ท่านขอ ไปร่วมท่องเที่ยวชุมชนตามรอยหลวงปู่ทวดด้วย นะครับท่านโทรมาสมัครจากกรุงเทพนะครับผมคุยกับท่านทางไลน์ ผมให้เบอร์โทรไป นะครับท่านก็ สมัครมาทันทีโอนเงิน มาเรียบร้อย นะครับ ไปในรอบ ที่สามคือรอบวันที่สิบ นะครับรอบวันที่สิบ เดือน พฤษภาคมนะครับรอบวันที่สิบเดือนพฤษภาคมนะครับผมกำลังดูชื่อนะครับดูชื่อให้ว่า ท่านที่สมัครมาที่ผมบอกว่า เป็นนักธุรกิจรายใหญ่เนี่ยนะครับ เฮียนบ นะครับ เฮียนบ เรียกว่าเฮียนบเดี๋ยวผมดูดูชื่อจริงให้ดูชื่อจริงให้ท่านผู้ฟัง หมูปิ้งนมสดเฮียนบนะครับ เป็นหมูเป็นบริษัท เป็นเจ้าของบริษัทหมูปิ้งนมสดแห่งแรกในประเทศไทยที่ผลิตหมูปิ้งนมสดไก่ย่างโบราณไส้กรอกโบราณและไส้วัวสมุนไพรส่งจำหน่ายให้พ่อค้าแม่ค้าทั่วไปรวมถึงห้างสรรพสินค้าและตลาดต่างประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านกับเรานะครับ หมูนุ่มนะครับ คุณชวพจน์ ชูอิรัน ชื่อเอียนบนะครับนี่คนนี้อยู่กรุงเทพ ผมไม่แน่ใจว่าท่าน ไป เห็น โปรแกรมตามรอยหลวงปู่ทวดในมาเลเซียมาจากที่ไหนท่านก็โทรมาสมัครทันทีแล้วก็โอนเงินมาจองไว้ล่วงหน้าทันที ตอนนี้รอบที่สามเนี่ย ผมรับ เจ็ดสิบคน รอบที่สองที่จะไป ในวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าเนี่ยก็รับเจ็ดสิบคนซึ่งเต็มสนิทแล้วนะครับแทรกไม่ได้แล้วนะครับ รอบที่สามเนี่ยตามรอยหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับผมก็จะรับอีก เจ็ดสิบคนนะครับวันที่สิบพฤษภา วันที่สิบพฤษภานะครับตอนนี้เนี่ย ขึ้นรถ คันที่หกแล้ว ตอนนี้รถห้าคันเนี่ยห้าสิบคนเนี่ยเต็มแล้ว นะครับรถคันที่หก มาหนึ่งคนแล้วแสดงว่ายังรับได้อีกสิบเก้าคนเท่านั้นนะครับยังรับได้อีกสิบเก้าคนเท่านั้น ขึ้นรถที่หาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายในการไปตามรอยหลวงปู่ทวดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ถูกมากนะครับค่ารถตู้ในมาเลเซียเนี่ยวันหนึ่งแปดพันแล้วนะครับรถตู้คันหนึ่งนั่งสิบคนเท่าเท่ากับว่าเฉพาะค่ารถตู้เนี่ย ก็คนละแปดร้อยบาทแล้ว นะครับผมเลี้ยงข้าวเช้า นะครับข้าวเที่ยงอาหารว่างอีกสองมื้อนะครับเลี้ยงน้ำดื่มอะไรตลอดเส้นทาง อาหารเที่ยงก็กินอย่างดีนะครับอาหารเช้าก็กินอย่างดีอาหารว่างก็กินอย่างดีอีกสองที่เพราะนั้นเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าถูกมากๆถ้าหากว่าใครไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีพาสปอร์ตข้ามแดน ผมยินดีที่จะ ช่วยทำ border pass ข้ามแดนให้กับท่าน ท่านจ่ายเงินเพิ่มอีกเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นซึ่งสองร้อยบาทเนี่ยเป็นค่าทำ border pass ที่แท้จริง ผมประสานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาประสานกับนายอำเภอสะเดา ขอทำ border pass เป็นกรณีพิเศษให้กับ คณะ ท่องเที่ยวชุมชน เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย นะครับเชื่อมโยงระหว่างไทยและก็มาเลเซีย โดยใช้ โปรแกรมตามรอยหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมนำร่อง เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนไทย ในมาเลเซียกับคนไทยในประเทศไทยนะครับ ใครอยากจะไปจดเบอร์ผมไว้เลย นะครับท่านนั่งรถไฟมาได้เลย นั่งรถไฟมานอนที่หาดใหญ่ นะครับ นั่งรถไฟไม่ต้องนอนมาลงแต่เช้าแต่ว่าไม่น่าจะทัน นะครับมานอนที่หาดใหญ่สักคืนสองคืนนะครับ คืนคืนมาถึง แล้วก็คืนกลับต้องนอนสองคืนก็มาถึงวันกลับเนี่ยก็มาถึงประมาณสามทุ่ม หมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านสามารถติดต่อได้ ของผมนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า ห้าห้าห้าแปด สักครั้งในชีวิต ไปตามรอยหลวงปู่ทวดในมาเลเซีย ไปกราบ ขอพร จากหลวงปู่ทวดในมาเลเซียนะครับไปรู้จักคนไทยในมาเลเซียไปดูวิถีชีวิตคนไทยในมาเลเซีย ไปกินข้าว ร่วมหม้อ ร่วมถ้วยกับคนไทยในมาเลเซียเราจะได้รู้จัก พี่น้องคนไทยเพิ่มมากขึ้น นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของผมที่ท่านสามารถติดต่อได้ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า ห้าห้าห้าแปด ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า ห้าห้าห้าแปดจบรายการก็โทรมากันได้เลยท่านผู้ฟังครับ ผมมีเวลาจัดรายการแค่ เก้าโมงสามสิบนาที ผมมีเวลาจัดรายการแค่เก้าโมงสามสิบนาทีตอนนี้เก้าโมงสามสิบนาทีพอดีแล้วนะครับอีกสักครู่อาจารย์สุเมธสุวรรณพรหมจะเข้ามาดำเนินรายการต่อนะครับวันนี้ผมวิชาญช่วยชูใจขอบคุณ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า มากๆนะครับขอบคุณน้องฝ่ายเทคนิคนะครับขอบคุณอาจารย์สุเมธที่เอื้อเฟื้อให้ผมได้จัดรายการในช่วงเสียงจากปากใต้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ